วันนี้ก็เป็นวันแรกสำหรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์นะคะสำหรับเที่ยวบินสายการบิน EZY Airlines ค่ะในเส้นทางหาดใหญ่เบตง โดยทางรัฐบาลนะคะมุ่งหวังว่าการเปิดเส้นทางบินในครั้งนี้จะเป็นการส่งเสริมด้านการคมนาคมทางอากาศอย่างยั่งยืนค่ะ วันนี้ค่ะทางด้านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และนางมนพรค่ะเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้ร่วมกันเป็นประธานนะคะในพิธีเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์สายการบิน EZY Airlines เส้นทางหาดใหญ่เบตงค่ะณท่าอากาศยานเบตงจังหวัดยะลา โดยภายในงานก็มีผู้เข้าร่วมงานอย่างคับคั่งนะคะไม่ว่าจะเป็นนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานายทางด้านอธิบดีกรมท่าอากาศยานรวมถึงผู้อำนวยการท่าอากาศยานเบตงรวมถึงภาคส่วนต่างๆค่ะทั้งภาครัฐและภาคเอกชนและผู้แขกผู้มีเกียรตินะคะที่เข้าร่วมงานอย่างคับคั่งค่ะ ทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะกล่าวว่าเที่ยวบินปฐมฤกษ์ในครั้งนี้เป็นอีกก้าวสำคัญค่ะที่ช่วยเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจการเดินทางและการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อำเภอเบตงซึ่งเป็นดินแดนปลายด้ามขวานที่เปี่ยมไปด้วยศักยภาพทางธรรมชาติวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ท้องถิ่นที่โดดเด่นแม้ว่าเบตงจะเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูงด้านการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจโดยมีนักท่องเที่ยวเดินทางเฉลี่ยปีละ 1,600,000 คนก็ตามแต่ที่ผ่านมาค่ะการเชื่อมต่อทางอากาศยานจากกรุงเทพสู่ท่าอากาศยานเบตงยังคงเผชิญข้อจำกัดหลายประการด้วยกันทั้งในด้านเศรษฐศาสตร์การบินโครงสร้างพื้นฐานและความต้องการของตลาดซึ่งก่อนหน้านี้สายการบินพาณิชย์ขนาดใหญ่เคยทดลองเปิดเส้นทางบินตรงดอนเมืองเบตงแต่ต้องยุติการให้บริการในเวลาอันสั้นเนื่องจากต้นทุนการดำเนินงานที่สูงโดยเฉพาะค่าเชื้อเพลิงและค่าธรรมเนียมสนามบินนอกจากนี้ท่าอากาศยานเบตงยังไม่มีระบบเติมเชื้อเพลิงในพื้นที่ทำให้เครื่องบินต้องแวะเติมน้ำมันที่สนามบินอื่นก่อนค่ะที่จะมาถึงเบตงอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มต้นทุนอย่างมีนัยสำคัญรวมทั้งรันเวย์ของสนามบินเบตงมีความยาวเพียง 1,800 เมตรเท่านั้นจึงรองรับได้เฉพาะเครื่องบินขนาดเล็กค่ะ ขณะที่ทางด้าน ของทางด้านกรรมการผู้จัดการบริษัท M-Land Dash จำกัดนะคะซึ่งเป็นผู้ดูแลสายการบิน EZY Airlines ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าเส้นทางแรกของ EZY Airlines นะคะก็คือเส้นทางหาดใหญ่เบตงระยะทาง 152 กิโลเมตรนับว่าเป็นเส้นทางบินที่สั้นที่สุดในไทยโดยในระยะแรกค่ะจะทำการบินเฉพาะวันศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์วันละ 2 เที่ยวบินเท่านั้นโดยคนใต้ค่ะได้รับสิทธิ์ส่วนลดพิเศษค่าตั๋วเครื่องบินเหลือเพียง 2,400 บาทเท่านั้นจากราคาปกติก็คือ 3,100 บาทค่ะ จึงขอให้รีบลงทะเบียนผ่าน LINE Official นะคะของ EZY Airlines โดยหลังจากนี้ก็ได้มีการเปิดเผยเส้นทางบินนะคะ เบตงภูเก็ต และจะมีเส้นทางบินเบตงสุราษฎร์ธานีต่อไป ขณะที่ทางด้านนายนรินทร์เลืองวงศานายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวอำเภอเบตงก็ได้เปิดเผยนะว่า รู้สึกประทับใจมากค่ะที่ทางด้านสายการบิน EZY Airlines มาเปิดการบินในครั้งนี้ และยังมีการชมอีกค่ะว่าสำหรับการบินสำหรับเครื่องบิน 12 ที่นั่ง ถือว่าบินได้นิ่งมาก ที่นั่งก็ยังมีความสะดวกสบาย ระหว่างทางก็ยังสามารถชมวิวทิวทัศน์ของผืนป่าฮาลาบาลา ภูเขาสลับซับซ้อน รวมถึงเห็นสกายวอล์กทะเลหมอกอัยเวง ซึ่งบอกว่ามองจากเครื่องบินลงไปเนี่ยมีความสวยงามมาก เรียกว่าเป็นการตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการความสะดวกสบายรวดเร็ว และประหยัดเวลาการเดินทาง จึงอยากจะเชิญชวนค่ะให้มาลองใช้บริการสักครั้งในชีวิตค่ะ ไปฟังการเปิดเผยของนายกสมาคมธุรกิจการค้าการท่องเที่ยวอำเภอเบตงสำหรับการเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์ในครั้งนี้กันค่ะ
นั่งมานี่โอ้รู้สึกว่าบินแบบนิ่งมากเลย ซึ่งหลายหลายท่านเข้าใจว่า กลัวว่าเดี๋ยวลำเล็กแล้วอากาศไม่ดีหรือว่ายังไงมันจะเป็นลักษณะว่า มันจะโคลงเคลงหรือว่า น่ากลัวอะไรพวกนี้ แต่เมื่อเช้านี้มาพร้อมกับรัฐมนตรีอย่างนี้แต่ละท่านก็ยังบอกว่าเครื่องบินนิ่งมากนะครับ แล้วผมคิดว่าถ้าบินตลอดนะครับตอนนี้ที่ตั้งไว้ก็คือจะบินเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์วันละสองเที่ยวนะครับวันละ2เที่ยวบินก็ตรงนี้สะดวกสบายนะครับจากหาดใหญ่บินมาก็อยู่ บนอากาศได้ประมาณ 35 นาทีที่เรียนไว้นะครับ ก็เชิญนะครับ แล้วก็ เครื่องบินลำเล็กนี้ก็จะบินไม่คือบินระดับไม่สูงเหมือนเครื่องบินใหญ่ แล้วก็เวลานั่งมาแล้วโอ้ชมวิวนี่เห็นชัดเจนสวยงามมากนะครับ โดยเฉพาะวิวของเบตงมีภูเขามีทะเลสาบฮาลาบาลาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ที่สำคัญก็มองเห็นสกายวอล์กด้วยอะไรพวกนี้นะครับ ก็น่าสนใจ ผมคิดว่าส่วนใหญ่เราก็จะพยายามทำ ลักษณะทัวร์นะครับ ว่าให้เป็นลูกค้าที่ระดับที่แบบแน่นอนที่เขาไม่ค่อยอยากจะนั่งรถ 4-5 ชั่วโมงกว่าจะมาถึงเบตงพวกนี้เขามีกำลังซื้อ